เนี่ยแหละครับแล้วพอเราวิ่งได้มากขึ้นมากขึ้น
จริง ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้อีกสิ่งหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่ล้างละมันไม่ใช่แค่เคลียร์ขยะละแต่มันจะได้สิ่งที่เรียกว่า self-esteem จากที่เราไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จเลยเรามาทำสิ่งเล็กๆเนี่ยโดยการที่เราอะเอาชนะใจตัวเองอะได้มากขึ้นมากขึ้น
มันคือการเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น
ใช่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูก็มีคุณค่านี่หว่า
อืม อืม
กูว่าเก่งขึ้นได้นะเว้ย
อืม
ใช่ไหมเมื่อวันนี้กูก็ดีขึ้น
มันมั่นใจมากขึ้นเนาะเพราะว่าเราได้เอาชนะตัวเอง
ใช่ เรารู้สึกว่าเราได้เก่งขึ้นทุกวัน
อืม
ใช่ไหมจากสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่แบบแม่งแย่มากๆเลย
อืม
เราเป็นคนที่แบบ
ในเรื่องสุขภาพอืมอืมอืม
ใช่ เราจะรู้สึกว่าเราดีขึ้นกว่าเมื่อวานอ่ะ
อืม
ทุกวันทุกวันทุกวันพอเราออกกำลังกายใช่ไหมครับเราเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
พอเราได้วิ่งเนี่ยเราเหนื่อย
อืม
พอเรากลับบ้านไปปั๊บเราเพลียแล้ว
ใช่
เราเพลียปั๊บเนี่ยแน่นอนครับเราจะนอน auto เลยจากที่สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบดู Netflix บ้าง
ครับเล่นมือถือ
ไถ TikTok บ้าง
เล่นมือถือส่วนใหญ่
ใช่ไหมครับเล่นมือถือเล่นไปเรื่อยอ่ะพอเราเหนื่อยเรากลับไปปั๊บเราสลบละพอเราสลบเป็นไง
ครับ อืม
พอตื่นมาโหแม่งสดชื่นว่ะ
อืม
พอเราสดชื่นปั๊บเราออกไปทำงานเป็นไงเรามาเทรดเป็นไงจากที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เลยเราควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น
มีพลัง อืม
แล้วมนุษย์เราเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรดีมาแล้วอะทุกวันทุกวันน่ะเราจะทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นไงเราจะรู้สึกเสียดาย
มันเหมือนกันที่สมมติว่าเราวิ่งประมาณ10กิโลเนี่ยเรา burn แคลอรี่ประมาณ400-500แต่การถ้าสมมติว่าเราจะไปหยิบชาไข่มุกขึ้นมาแก้วนึงเนี่ยเฮ้ย
ใช่ถูกต้อง
กูวิ่ง10 กิโลเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> ไอชานมแก้วเดียวเฮ้ยไม่กี่คำเนี่ยมันหายหมดเลยนะที่ผ่านมา
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า
มันเหมือนเราจะรู้สึกว่าเราดีขึ้นมาแล้วอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหม แล้วโดยเฉพาะที่ว่าถ้าเรามีนาฬิกา
ครับ
จับแบบการออกกำลังกายใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็โหลดแอปมาที่มือถือเนี่ยแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยเราพัฒนาขึ้นน่ะ
อืม
พอเราเห็นว่าเราเติบโตขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนะ
ครับ ครับ
เราจะรู้สึกว่าเราจะไม่อยากเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในตัวเราละ
ครับ